คลิปนี้ให้ยายดวนนอนเว้าเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้าว่าผีปอบมีอีหลีบ่พี่น้อง ผีปอบนี่เกิดจากหยังจั่งได้เป็นผีปอบ หนึ่ง เกิดจากการถือของพี่น้อง เอาของมาจากครูบาอาจารย์ เอามาแล้วรักษาบ่ได้ เอามาแล้วเพิ่นบ่ให้ข่วมฮั้ว เพิ่นก็ไปข่วมฮั้ว บ่ให้ลอดใต้ราวผ้าก็ไปลอดใต้ราวผ้าจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ให้กินอันนั้น บ่ให้กินอันนี้ ให้คะลำกินนั่น ก็คะลำกินบ่ได้ ก็เกิดเป็นผีปอบพี่น้อง ก็เกิดเป็นปอบ สอง เรียนมนต์ เรียนมนต์ของใหญ่บ่ ไปเรียนมา เขาเจ้าว่าตบเป๊ะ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  แล้วมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ ส่วนมากสิเป็นผู้หญิงดอกไปเรียนแบบนี้ เรียนมนต์เข็นฝ้ายพี่น้อง เข็นฝ้าย แล้วก็มนต์เข็นฝ้ายพร้อม มนต์เข็นฝ้ายนี่ เข็นฝ้ายนี่คราวเดียวให้มันได้เต็มในแหมพี่น้อง <coughs> นี่ล่ะเพิ่นว่า เรียนมนต์มาล่ะรักษาบ่ได้ ก็กลายเป็นผีปอบ เรียนมนต์เข็นฝ้ายนี่ เข็นคราวเดียวได้เปีย คราวเดียวได้ใน คราวเดียวได้ในแหม เหล็กในเฮาน่ะเนาะ เหล็กในเข็นฝ้ายเนาะ นั่นล่ะ เพิ่นว่า กับเรียนมนต์ของใหญ่ เอามาก็รักษาบ่ได้ <coughs> นี่ อย่าไปลอดผ้าเด้อ เผือกผ้า เผือกผ้า อย่าไปลอดราวผ้า อย่าไปส่องน้ำส้างฮ้างจั่งซี้แหม รักษาบ่ได้ เอามาล่ะ ก็กลายเป็นผีปอบพี่น้อง บัดนี้ก็ อันหนึ่งก็นวด นวดเสน่ห์พี่น้อง ลางเทื่อก็สีแล้วจั่งซี้แหม เพิ่นว่าเนาะ สีให้ผู้ชายมักผู้ชายหลง ให้ผู้หญิงมักผู้หญิงหลงจั่งซี้แหมพี่น้อง นั่นล่ะ บัดนี้ ผู้ลางคนก็นวดมหาเสน่ห์ ขายสิ่งขายของ สีนวดเขาจั่งซี้ ขายสิ่งขายของ ขายอิหยังก็อย่า ขายเป็นกับข้าวกับน้ำ ขายเป็นสิ่งเป็นของจั่งซี้ การค้าการขายเฮานี่ อยากร่ำอยากรวยเนาะ ก็ไปเอามา พอแต่เอามาล่ะ สมมุติว่าเนาะ <coughs> สมมุติว่านวดเนาะ นวดเสน่ห์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้สีเนาะ ลางเทื่อได้ยินเพิ่นเว้าเนาะ คันให้สีไปจั่งซี้เพิ่นว่า ให้สีไปเลย เพิ่นบ่ให้สีกลับคืนมาจั่งซี้ เพิ่นว่า คันสีกลับคืนมานี่ มันเป็นปอบ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ สมัยแต่กี้เพิ่นเว้าเนาะ คันสีนวดนี่ก็ให้สีไปจั่งซี้เลยพี่น้อง บ่ให้กลับคืน เพิ่นว่าน่ะ คันรักษาบ่ได้ก็เป็นผีปอบพี่น้อง นั่นล่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือปอบเชื้อปอบแนว เป็นมาแต่ดึกดำบรรพ์ พ่อตายปู่ย่าตายก็ง่อยลูก แม่ลูกผู้นี้ตายก็ง่อยหลาน หลานตายก็ง่อยเหลนไปจั่งซี้แหม นั่นล่ะ เอิ้นว่าผีปอบเชื้อ บาดนี้มันมีจริงบ่มีจริงอีหลีบ่ มีอีหลีเด้พี่น้อง สมัยแต่กี้เนาะ บ้านยายดวนเนาะ แต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตแล้ว เพิ่นเอาพระมารักษาเนาะ เอาพระมารักษาพี่น้องแหละ เส้นด้ายน่ะแหม เส้นด้ายน้อยๆ นี่แหม เพิ่นเอาผูกใส่เสาเฮือนข้างนี้ เสาเฮือนข้างนี้พี่น้อง เอาไข่ไปตั้งแหม ผูกแบบว่าผูกแบบคือขึง เฮาขึงเชือกแหมพี่น้อง อยู่กลางอากาศเลยเด้ พี่น้องเชื่อบ่ ไข่เป็ดไข่ไก่เฮานี่แหม ไปตั้งแหมพี่น้อง ตั้งเส้นด้ายน้อยๆ นั่นตั้งอยู่แหม ยายดวนเป็นเด็กน้อย ยายดวนไปเบิ่ง เลิกโรงเรียนมาไปเบิ่ง บัดทีนี้เขาเจ้าก็เอาคนเป็นปอบอันนี้ไปนั่ง มีท่อนกล้วยพี่น้องก็ดังไฟ เชื่อบ่ อันเรื่องที่เว้านี่ ที่ว่าตั้งไข่ เชือกตั้งไข่นี่ เรื่องที่เว้าว่า เอาไข่ตั้งนี่ มันก็หลายปีแล้วพี่น้อง ประมาณ 50 ปีแล้วล่ะ แต่ยายดวนน้อยๆ พู้น เว้านี่ยายดวนก็เห็นกับตาจั่งเว้า ดังไฟ ดังไฟพี่น้อง ดังไฟลุกๆ ร้อนๆ นี่แหม พระเอาตีนไปเหยียบ เพิ่นมีกลมีมนต์เนาะ เหยียบไฟแหมพี่น้อง ลาวบ่ฮ้อนแหม แล้วไฟก็บ่ลวก บ่ลวกตีนลวกหยังลาวเด้ ไฟสิบ่ไหม้เลย บ่ไหม้ตีนไหม้หยังเลย เชื่อบ่ บัดทีนี้เผาบักจกแหม เผาจอบ เผาเสียมแหม เผาหมากจกเฮานี่ล่ะ แดงๆ แหม เผาแดงๆ เอาขึ้นมานี่ ลาวไปเหยียบแหม เอาตีนแบบธรรมดานี่ไปเหยียบเลย เอาเท้าไปเหยียบนี่ ไปเหยียบ <coughs> จอบที่เฮาเผาไฟแหม บ่ลวกบ่หยังพี่น้อง บัดนี้เอาไปเหยียบหัว หัวยายที่ลาวเป็นปอบแหม เอาไปเหยียบหัวลาว บัดบ่มีผมเนาะ เหยียบเลย ฮ้องพี่น้อง ฮ้อง บัดทีนี้ท่อนกล้วยนั่น เพิ่นก็ร่ายรำ ร่ายมนต์วิชาเนาะ พระน่ะเนาะ บัดนี้เอามีดง้าวไปตัดท่อนกล้วยพี่น้อง เชื่อบ่ เลือด เลือดฟงออกจากท่อนกล้วยเลย เลือดแดงๆ นี่สาดออกมาเลย ออกจากท่อนกล้วยนะ อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ได้โกหกนะคะ เรื่องจริงเลย งึด ยายดวนงึดแต่เอาไข่ไปตั้งเส้นด้ายแหม เส้นด้ายน้อยๆ แหม แขวนกลางอากาศแหม ตั้งอยู่แหมพี่น้อง เอา ตั้งท่อรออยู่แหม บ่ออกเลย แล้วคือว่ากลว่ามนต์เนาะ บัดนี้ก็ฆ่าเด้อพี่น้อง เพิ่นทำการ เพิ่นเขาว่าไงว่าฆ่าปอบเนาะ อ้อมสายสิญจน์เด้ เอาสายสิญจน์อ้อมไปเลย พวกซุมยายดวนก็นั่งอยู่ข้างนอกสายสิญจน์ นั่งเบิ่งเป็นแถว พี่น้องว่ามันคนเบิดบ้านไปเบิ่ง มันเป็นตาเบิ่งเด้ แต่ว่าทั้งเป็นตาย้าน เบิ่งแหน่ บัดนี้เขาเจ้าก็ทำการฆ่าการหยังเนาะ แต่นั้นมาลาวก็บ่ได้เป็นเด้ ลาวบ่ได้เป็นเลย แปลว่าแต่กี้หมอ แต่กี้หมอธรรมหมอหยังก็ดีเด้ ก็แบบว่าสุดยอดเลย ธรรมเพิ่นแก่ แต่กี้เนาะ เพิ่นว่าธรรมแก่ธรรมถึงน่ะแหม ลาวก็เซาเด้ ก็ลาวก็จนเสียชีวิตเนาะ ยายน่ะ ลาวเอามา ชาวบ้านก็เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าเด้ เขาเจ้าก็เต็มใจแหม เจ้าของลูกเต้าเขาเจ้าเต็มใจมาเฮ็ดแหม ก็ไปเอาไปนิมนต์พระเพิ่นมาเฮ็ด จักพระทางใดดอก ป่านนี้ลาวก็สิมรณภาพแล้วล่ะ มันโดนแล้วเนาะ ตั้งแต่ยายดวนก็ 56 ปีล่ะ นั่นล่ะพี่น้อง เอามาเล่าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ ว่าปอบมีจริงพี่น้อง เดี๋ยวยายดวนมีเรื่องมาเล่าต่อฟังอีก เรื่องนี้ล่ะ เห็นกับหูกับตาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยายดวนมาเล่าสู่ฟังเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตามยายดวนชวนกินเที่ยวด้วยนะคะ